สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับบรรยากาศบ่ายสองเคิงนะครับพี่จ้าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงงัวแม่ลูกสองโคมครับแดงๆกันสี่สองโคมครับพี่น้องรักเมินทั้งสองโคมนะครับตอนหน้าพี่น้องกับเป็นงัวแม่ลูกแม่กระทองประกันทองแล้วนะครับรักเมินทั้งกันอยู่กับบ่าวนัทครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศบ่ายสองกว่าๆนะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
อาจจะขึ้นแน่นะครับว่ามีแดดนะครับมื้อนี้แบ่งปันสองโคมนะครับแดงๆกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะเบิงโคมตันๆนี่ก่อนครับเป็นราคาซื้อสองในสามก่อนราคากระท่วมทรงสองร้อยโลแล้วนัดเนาะ
แม่นครับ
เอาโคมแรกครับพี่น้องเอ๋ยลูกบักตันหนึ่งโคมที่หนึ่งครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับลูกอ้วนพี่น้องแม่กระท้องแล้วครับเจ้าช็อกโกแลตครับประกันท้องนะครับพี่น้องเอาซื้อสองได้สามครับบานัดเปิดจักบาทครับ
เปิดไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องซื้อสองได้สามโอ้ยลูกคนพี่น้องเนอะตันเป็นตันเด้อ พี่น้องอ้วนนะครับแม่สูงอะไรครับนั่น
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามอ่ะแม่ทองครับเจ้าช็อกโกแลตนะครับพี่น้องวันที่ผสมครับยี่สิบพฤษภาคมหกแปดกำหนดคลอดนะครับอ่าสามมีนาหกเก้าครับได้สามสิบเก้ามือเนาะ
แม่นครับ
ตรวจท้องในเครื่อง
ครับ
ซุ้มมือนี่สามสิบกว่ามือก็เห็นเลยครับพี่น้องประกันท้องวะ
ประกันครับ
ประกันท้องครับพี่น้องสามสิบเก้าวันเห็นแล้วมีคลิปให้ชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับงัวอยู่ขอคอยจาหมอเบสก็มาตรวจสี่สิบมือนะครับก็เห็นที่กันนะครับบางคนก็สามสิบมือขึ้นก็เห็นนะครับเอาสามสิบเก้ามือนะครับประกันท้องครับพี่น้องมึงความอ้วนลูกเพิ่นลูกเพิ่นผมว่ามีแล้วแปดพัน <laughs> เนื้อกันแล้วเนาะ
ครับ
เออตันเลยพี่น้องเอาห้องสิบเก้าห้าร้อยเป็นงัวลูกใดครับยืนอยู่
งัวลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกสองในท้องเนาะ
ครับ
เอออ่อนซ่อนอีหล่าเอ้ยตัวคู่เป็นตัวแม่พี่น้องมึงเนื้อจักเดือนแล้วกินนมอยู่ปะเนี่ย
ยังกินอยู่ครับ
จักเดือนประมาณหกเจ็ดเดือนได้ปะ
ประมาณนี้
นี่แม่เพิ่นงัวเขายังเฮินเขาบีได้เขาตู้
งัวเขาตู้
เขาสั่นๆพี่น้องซ้ำนี่ละนะครับบ่มั่วบ่ว่าเขาจมูกดำบ่ฉีกครับคลิปหูดำครับพี่น้องเป็นตาเชื่องไปเด้นะครับสูงร้อยสามสามครับสิบเก้าห้าร้อยนะครับพ่อซื้อพ่อว่ายังตีลูกอ้วนแม่กระท้องแล้วราคาบ่แรงครับพี่น้องตีเป็นโตก็ได้เด้อครับพี่น้องพี่น้องมึงลูกเพิ่นเด้อนี่ก็อ้วนลูกหมูนี่มีแต่เนื้อได้แบบนี้นะครับในห้อยนี่มักแต่เด้เอานะครับเครื่องดำพ่วงหางดำครับนมสีเต่าขาทกขาทอนกับประกันให้สิบห้าหมื่นเนาะ
แม่นครับ
เป็นโคมแรกครับโคมสองก็ถืออีกนะครับลูกแรกคนโคมสองให้งามนี่งัวข้างกลางครับสีก็ได้สีแดงดีนะครับฟันจับจุบองนะครับครับนี่นมเพิ่นลูกประมาณเจ็ดเดือนแล้วมาให้ลูกดีนะลูกโอ้น้ำนมดีเนาะโอ้ยลูกเพิ่นพี่น้องเขียนเสาเงาไว้เพิ่นวันซ่อน <laughs> ตัวผู้ตันเป็นตันจังสีแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อไปนี่ขายได้เลย นะแม่กระท้องแล้วนะครับสามสิบเก้าวันละ มักถึกใจกระโทรมาหาบ่าวนัทเด้อโคมแหลก แม่สูงร้อยสามสิบสามเป็นงัวลูกแหลกครับลูกสองค่าทองบ่าวนัทประกันทองให้ตัวทองแล้ว ค่าตรวจก็หาร้อยละพี่น้อง นะครับทองกับเจ้าช็อกโกแลต นะครับส่งฟรีกับสองร้อยโลเนาะ
ครับ
เอานะครับ โอ้ผมอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนลูกมัน โอ้มาตันเดียวควันจะจับดีจับปองนังทับเด้อพี่น้อง นี่ลูกมันหูดี อ้วน นะครับปะจูงยางจังน้อยต่อไป เบิ่งโคมที่สอง อุ้ยพอเอาเด้อพี่น้องเด้อโคมนี่เด้อพี่น้องสังเกตลูกมันเด้อบ่แม่นว่าผมย่องเอาเด้อ พี่น้องคือความอ้วนติล่ะ นะครับแม่กับพี่น้องอ้างดีพร้อมนี่เห็นมั้ย ท้องแล้ว ปะยางจังน้อย นะครับพอเลี้ยงอยู่ดอกโคมนี่ต่อไป เบิ่งโคมที่สองครับก็สิลักมือด้วยกันนั่นแหละ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับพี่น้องงัวลูกแรกคือกันนะครับแม่สมเจ้าซุปเปอร์แมน นะครับสมแล้วนะครับพี่น้องเอา นะครับเป็นลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
สดๆเลยครับเปิดจากบาทบานั้น
เปิดหมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพัน นะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับเป็นงัวแม่ลูกนะพี่น้อง ลูกเพิ่นยาวยาวครับลูกไส้ นี่ครับแม่สูงอะไรครับ
แม่สูงร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเป็นงัวลูกแรกพี่น้องนางหน้าหนา อ่ะสดๆดีครับสิบเจ็ด ส่งฟรีสองร้อยโลเนาะนัดเนาะ
ครับ
อ่ะแม่สมเจ้าซุปเปอร์แมนแล้วนะครับ วันที่ผสมครับวันที่สิบห้ามิถุนายนหกแปดกำหนดคลอดยี่สิบห้าเมษายนหกเก้าครับพี่น้อง นะครับผสมได้ อ่าสิบกว่ามือแล้ว นี่ลูกไส้เพิ่นจักเดือนครับลูกไส้เพิ่น
ลูกไส้ไว้ประมาณห้าเดือนนี่แหละครับ
ห้าเดือน ใส่คุ้มใส่เมาไหวนี่แม่เพิ่นนะครับจมูกดำว่าสีคลิปหูดำโอ้เอาสั้นๆ ลูกแหลกแล้วจ้ะพี่น้อง สิบเจ็ดพี่น้องเด้อสิบเจ็ดเด้อนะครับอันนี้ตีง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อลูกกับหกเจ็ดพันครับแม่กับหมื่นหนึ่งหมื่นเอ็ดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตีเป็นโตนี่ก็ราคาก็ยังคุยกันได้นะครับ บ่าวนักก็ยังส่งฟรีให้สองร้อยโล นะครับเครื่องดำพ่วงหางดำนุ่มสีเต่านุ่มดีครับ สูงร้อยสามสิบนะครับเป็นงัวกลางๆ งัวหนังหนาๆเสียสดๆย่อมลดความสดเพิ่นให้สดแห้ง ตกท้อนกับประกันให้นั่นเนาะ
ครับ
ที่ผ่ามือนะครับ สมให้เลี้ยว สิบเจ็ดแม่ลูก หมื่นเจ็ด งัวผู้ดีเลี้ยงครับได้หลายท่านบ่อยากได้งัวใหญ่ นี่หนังหนาดียาวดีอยู่พี่น้อง ยาวอันละแต่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับนุ่มกับสีเต่าเกลืองดำ พ่วงหางดำนะครับสมให้แล้วแม่เพิ่น ทั้งเชื่องจับได้ใบได้จังซี่ละ เอาสิบเจ็ดแม่ลูก นะครับลูกตัวผู้ ลูกก็สิประมาณห้าเดือนนะครับนี่ลูกชายเพิ่นลูกก็หูตัวนี้
หูครับ
หูทั้งแม่หูทั้งลูก แม่ก็สมแล้วไปรุ่นซื้อสองในสามเอาครับราคาหลักหมื่นมือนี่ โอ้ลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ครับสิบเจ็ดเด้อพี่น้องนะหมื่นเจ็ดพัน ราคาต่อรองได้เด้อแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบ อนาคตก็ให้ลูกให้เต้าอีกหลายโตนั่นแหละเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นได้ลูกแรกนี่ นี่ครับควันกระจับดีนะครับ อ่ะเล็บก็เท่าปกตินะครับนุ่มกับสีเต่าโอ้เหลือบสามตัว ลูกไส้เพิ่น อ่ะ อ่ะยืนทำงานลูกสีแล้วแล้วอ่ะครับมื้อนี้สองโคมนะครับมักถึงใจโคมใดโทรหามาวันไอ้บ่าวนัดได้นะครับโคมแรกก็ซื้อสองในสามครับโคมที่สองกะแม่สมให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสดทั้งสองโคมนะครับราคาหลักหมื่นมาฝากพี่ต่อน้องนะครับราคากับต่อรองในทุกชุดเนาะนัดเนาะ
ครับ
เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ เฟซบุ๊ก และพี่จ้าเกินให้ครับพี่น้อง เขาทานะพี่น้องแล้วสดแห้งนะ <laughs> หนังหนาพร้อมโคมเนี่ยสิบเจ็ด แม่ลูกนะครับจังหน่อยลูกเพิ่นก็ได้หมื่นกว่าบาทแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เลี้ยงบ่โดนดอกนี่ นะครับจังหน่อยว่าแม่เพิ่นท้องอีกเอ้านะครับปะจุงยางจังหน่อยครับสิบเจ็ด ราคาสดๆพี่น้องเอ้ย งัวกลางๆไปเลี้ยงครับ เอาเบิ่งทางยางเพิ่น ไปขึ้นรถรถลูกไป ครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับผมกับบ่าวนัทครับจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ